สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็เอาความคืบหน้าเกี่ยวกับประกันรายได้ระยะที่สองงวดที่สองนี้มาฝากกันจะเป็นที่ไหนไปดูกันเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะซึ่งทางธนาคารธกสนะคะแจ้งการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนะคะแต่จะเป็นของจังหวัดไหนนะคะวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นพื้นที่ไหนมีจำนวนกี่ท่านนะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยค่ะสำหรับธนาคารธกสแจ้งการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองเป็นครั้งที่สามนะคะการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยทได้ส่งข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้กับทางธนาคารธกสเพื่อโอนเงินส่วนต่างประกันรายได้โดยธนาคารนะคะจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอความร่วมมือนะคะเกษตรกรที่จะเบิกถอนเงินระมัดระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยการล้างมือให้สะอาดสวมใส่หน้ากากอนามัยและก็รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยนะคะมาฟังกันเลยนะคะสำหรับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า หรือว่าวันอังคารนะคะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นของธกส.จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะซึ่งมีจำนวน สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ รายนะคะที่จะได้รับเงินในงวดที่สองนี้โอนเป็นครั้งที่สามเพราะว่างวดแรกหรือว่ารอบแรกนะคะสำหรับจังหวัดศรีสะเกษเขามีการโอนสองครั้งก็คือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแต่ว่ารวมกันเป็นงวดแรกนะคะสำหรับงวดที่สองก็คือเป็นการโอนครั้งที่สามนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าแต่ละสาขาของจังหวัดศรีสะเกษมีจำนวนกี่รายกันบ้างนะคะแต่สำหรับจังหวัดอื่นๆนะคะเดี๋ยวทางแอดจะพยายามหาข้อมูลมาแจ้งให้ทราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางการโอนเงินเลยนะคะ สำหรับสาขาแรกนะคะสาขากันทรลักษณ์นะคะ สามพันสามร้อยสามสิบสอง รายสาขากันทรารม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า รายสาขาขุขันธ์ เก้าร้อยแปดสิบห้า รายสาขาขุนหาร ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด รายสาขาถนนพระวิหาร ห้าพั พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย สาขาน้ำเกลี้ยงนะคะ หนึ่งพันสามสิบหก ราย สาขาโนนคูณ สามร้อยหกสิบห้า ราย สาขาเบญจลักษ์ หนึ่งพันสามร้อยสอง ราย สาขาปรางกู แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย สาขาพยุนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย สาขาโพสีสุวรรณค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย สาขาไพรบึงนะคะ หกร้อยสิบเอ็ด ราย สาขาภูสิงห์ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ราย สาขายางชุมน้อย เจ็ดสิบสอง ราย สาขาราศีสไล แปดสิบสอง ราย สาขาวังหิน สองร้อยหกสิบเก้า ราย สาขาศรีรัตนะ หนึ่งพันหก ราย สาขาศรีสะเกษ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย สาขาห้วยทับทัน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย สาขาอุทุมพรพิสัยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ ก็รวมทั้งสิ้นสำหรับจังหวัดศรีสะเกษจะโอนในวันที่ ยี่สิบเก้า รวมทั้งสิ้นนะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ ก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ สามสิบสอง ล้านบาทนะคะ ประมาณ สามสิบสอง ล้านกว่าบาทค่ะ สำหรับการจะที่จะโอนเงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองเป็นครั้งที่สามนะคะ สำหรับสาขาศรีสะเกษนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรภาคอีสานก็คือจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็สื่อสารข้อมูลต่างๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ